นายกรัฐมนตรีตำหนิเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย ข้องใจ ประชาชนถูกป้อนอะไรเข้าไปหรือไม่ จนเคยชินกับความรุนแรง ลั่น อย่าทำลายชาติมากกว่าสร้างชาติ จี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องจัดการ อย่าให้ถึงมือนายก วิปรัฐบาลคาดการพิจารณาร่างกฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับ จะสามารถเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐสภาในสัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดสมัยประชุม เชื่อไม่มีปัญหาองค์ประชุม เพราะมีเสียงสวสนับสนุน และเป็นร่างที่ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้เสนอ ชี้หากกฎหมายไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ก็จะไม่สามารถเลือกตั้งได้เช่นกันอย.ตรวจครีมไข่มุกผสมบัวหิมะที่ขายทางช่องทางออนไลน์ พบมีส่วนผสมของสเตียรอยด์และปรอท ซึ่งเป็นสารต้องห้าม อันตรายต่อผิว อาจทำให้ผิวบาง เกิดรอยแตก เส้นเลือดใต้ผิวหนังผิดปกติ หน้าแดงตลอดเวลา เกิดผื่นแพ้ สิวผด ผิวหนังซีดจางลง ผิวหน้าดำ ผิวบางลง เกิดพิษสะสมของสารปรอท ทำให้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ และไตอักเสบ เตือนประชาชน เลือกซื้อเครื่องสำอางด้วยความระมัดระวัง จากผู้ผลิตที่มีหลักแหล่งเชื่อถือได้ การรถไฟรับมอบหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่พร้อมอะไหล่ระยะที่ 1 จำนวน 20 คัน หลังจากรอคอยมานานกว่า 10 ปี คาดจะทำให้การรถไฟมีรถจักรเพียงพอต่อการให้บริการขนส่งผู้โดยสารและสินค้ามากขึ้น และรองรับโครงการรถไฟทางคู่ที่จะเปิดใช้งานในอนาคต ส่วนระยะที่ 2 จะมีการส่งมอบอีก 30 คันในช่วงปลายปีนี้ องค์การอนามัยโลกกังวลการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอน ชนิด BA2 หรือสายพันธุ์ล่องหน หลังมีรายงานว่าการตรวจหาเชื้อชนิดนี้ทำได้ยากขึ้น หรือตรวจไม่พบ โดยมีการแพร่ระบาดแล้วใน 57 ประเทศทั่วโลก และในอนาคตอาจแพร่ระบาดแทนสายพันธุ์ชนิดก่อนหน้าคือ BA1